ตื่นเช้ามานำน้ำเกลือมากลั้วปาก ปราศจากฆ่าเชื้อโรคให้หมดสิ้น แล้วดื่มน้ำมะนาวอุ่นเป็นอาจิน อย่าลืมกินและพักผ่อนให้เพียงพอ สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองและก็สวัสดีค่ะลูกๆที่น่ารักของคุณครูทุกๆคนนะคะ ก็พบกับพี่หนูอีกเช่นเคยในห้องเรียนภาษาไทยนะคะ ตะกี้พี่หนูก็ได้บอกไปแล้วว่า ให้เราดูแลสุขภาพของตนเองนะคะ โดยการเป็นไงลูก ตื่นเช้าขึ้นมาก็นำน้ำเกลือนะลูกนะ มากลั้วปาก ภาษาบ้านเราเราจะเรียกว่าบ้วนปากนั่นเอง อย่ากลืนเข้าไปนะคะ มันเค็ม ต่อไป นะคะ เมื่อเราบ้วนปากแล้ว เราก็ นำน้ำมะนาวอุ่นๆนะคะ มารับประทานหรือมาดื่มบ่อยๆนะคะ มันก็จะทำให้ฆ่าเชื้อโรคและก็มันจะมีภูมิคุ้มกันในร่างกายนะคะ ก่อนที่เราจะไปเฉลยแบบทดสอบภาษาไทยกัน วันนี้ เรามานั่งสมาธินะคะ นั่งสมาธิเพื่อรวบรวมสมาธิให้นิ่ง พร้อมที่จะรับรู้เรื่องต่างๆได้อย่างละเอียดนะคะ แล้วก็มีประสิทธิภาพนะคะอ้าว อีกสักครู่พี่หนูก็จะร้องเพลงนะคะ ในการนั่งสมาธิ และก็มีท่าประกอบให้ลูกๆร้องด้วย และก็ ทำท่าทางประกอบด้วยนะคะ อ้าว 1 2 3 ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังนภาอากาศ อันบางเบา อ้าว ลูกๆนะคะ ค่อยๆหลับตา หายใจเข้าพุทหายใจออกโท หายใจเข้า หายใจออก และหลับตาค่ะ ลูกๆค่อยลืมตาขึ้นมาช้าๆนะคะ รู้สึกสงบดีใช่ไหมคะรู้สึกว่าสมองของเราพร้อมที่จะเรียนรู้แล้วใช่ไหมคะทีนี้เรามาดูกันว่า ผลของการทดสอบของลูกๆเป็นอย่างไรบ้างไปดูกันเฉลยกันเลยค่ะ ทีนี้นะคะเราก็มาดูกันว่า ประโยคนะคะเรื่องประโยคที่ลูกได้ทำแบบทดสอบไปแล้วนั้น จะได้คะแนนกันเท่าไหร่เอ่ย อย่าลืมนะคะตื่นเช้ามานำน้ำเกลือมากลั้วปากปราศจากฆ่าเชื้อโรคให้หมดสิ้นแล้วดื่มน้ำมะนาวอุ่นเป็นนาจินอย่าลืมกินและพักผ่อนให้เพียงพออย่าลืม เลือกคำตอบที่ถูกต้องที่สุดเพียงคำตอบเดียว เลือกคำตอบเดียวเท่านั้นข้อที่1คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดไม่ใช่ประธานของประโยค คำที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดไม่ใช่ลูกสังเกตคำว่า ไม่ใช่นะคะ คำว่าไม่ใช่ลูกสังเกตด้วย ก็ลูกสุนัขถูกรถทับตาย ขอ กัญญาเล่านิทานสนุกมาก พ่อกำลังปลูกทุเรียนในสวนและงอ น้ำขิงเลี้ยงลูกแมวหลายตัวนะคะอันนี้พี่หนูเฉลยอย่างรวดเร็วได้เพราะว่าลูกได้ทำไปแล้วพี่หนูส่งลิงก์ไปให้ลูกทำก่อนล่วงหน้าแล้วนะคะ มาดูกอไก่ลูกสุนัขถูกรถทับตาย แสดงว่าลูกสุนัขถูกกระทำนะคะเราจะเรียงประโยคใหม่ได้ว่ารถทับลูกสุนัขตาย ใช่ไหมคะแสดงว่าลูกสุนัขเป็นอะไรเอ่ย ลูกสุนัขเป็นกรรม ลูกสามารถตอบได้ตั้งแต่ข้อแรกเลยค่ะ เพราะว่าเขาบอกว่าไม่ใช่ประธานของประโยคลูกสุนัขไม่ใช่ประธานนะคะเพราะว่าประธานคือผู้กระทำเรามาดูขอไข่กัญญาเล่านิทานสนุกมาก กัญญาเป็นคนเล่าแสดงว่ากัญญาเป็นประธานข้อคอควายพ่อกำลังปลูกทุเรียนพ่อเป็นคนปลูกแสดงว่าพ่อเป็นผู้กระทำหรือเป็นประธานงองูน้ำขิงเลี้ยงลูกแมวหลายตัวน้ำขิงเป็นคนเลี้ยงลูกแมวแสดงว่าน้ำขิงเป็นประธานนะคะ ข้อที่2ส่วนที่ขีดเส้นใต้ในข้อใดไม่ใช่ภาคแสดงนะคะ ไม่ใช่ภาคแสดงของประโยคทั้งหมด แสดงว่าประโยคนี้นะคะลูกวิเคราะห์ดูว่า ภาคแสดงของประโยคทั้งหมดหมายถึงว่า มันต้องมีภาคแสดงอยู่บ้าง ใช่ไหมคะลูกแต่ไม่ใช่ทั้งหมดลองมาดูข้อกอไก่ค่ะ ร้านหนังสือแห่งนี้จะเปิดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์นะคะคำที่ขีดเส้นใต้คือ จะเปิดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์ ปลาทูย่างถูกเจ้าเหมียวบ้านโน้นขโมยไปอีกแล้วนะคะ คุณครูสวรักษ์อบรมสั่งสอนลูกศิษย์ด้วยความรักและลูกสาวคนโตของฉันนอนกัดฟันกรอดกรอดตลอดคืนนะคะ เรามาดูกอไก่ค่ะจะเปิดทุกวันหยุดนักขัตฤกษ์อยู่ในภาคแสดงทั้งหมดค่ะ นะคะข้อนี้ภาคแสดงทั้งหมดต่อไป ปลาทูย่างถูกเจ้าเหมียว ถูกเจ้าเหมียวแสดงว่าเจ้าเหมียวเป็นผู้กระทำนะคะเจ้าเหมียวเป็นประธาน นะคะสังเกต ต่อไปขโมยขโมยเป็นกริยาก็คือเป็นภาคแสดงนะคะนี่คือภาคแสดง แสดงว่าประโยคนี้คือประโยคที่ไม่ใช่ภาคแสดงทั้งหมดเพราะมี อะไรมาอยู่ด้วยลูกเพราะมี ภาคประธานมาอยู่ด้วย ต่อไปข้อที่3ประโยคใดไม่มีกรรม <coughs> ให้หนูคิดว่าเมื่อไหร่ที่ไม่มีกรรมแสดงว่าคำกริยาจะต้องเป็นกริยาที่สมบูรณ์ในตัวเองแล้วหรือเราเรียกว่าอากรรมกริยา พระภิกษุตีระฆังเสียงดังกังวานหาคำกริยาลูกตีระฆังเป็นอะไรเอ่ย เป็นกรรมนะคะระฆังเป็นกรรมแสดงว่าตีเป็นสกรรมกริยานะคะมีกรรมแล้วข้อกอไก่ตอบไม่ได้ ขอไข่ผีเสื้อดูดน้ำหวานจากเกสรดอกไม้ เราเจอคำกริยาแล้วคือคำว่าดูดน้ำหวานเป็นกรรมจากดอกไม้เป็นส่วนขยายคำว่าดูดนะคะแสดงว่าข้อนี้เราก็ตอบ ไม่ได้เพราะมันมีกรรม หมู่บ้านในชนบทมักขาดแคลนน้ำดื่มนะคะ ขาดแคลนหาคำกริยาได้ขาดแคลนน้ำดื่มเป็นกรรมที่ ขาดแคลนนะคะ แสดงว่าคอควายก็มีกรรม ลูกกระต่ายนอนหลับในตะกร้าหวายลูกกระต่ายเป็นอะไรจ๊ะลูกกระต่ายเป็นประธานนอนหลับเป็นกริยาในตะกร้าหวายเป็นไม่ได้เป็นกรรมนะคะเป็นส่วนขยายบอกไว้เลยว่านอนหลับที่ในตะกร้าหวายประโยคนี้ก็เลยเป็นประโยคที่ไม่มีกรรมเพราะเรามีกริยาชนิด กรรมกริยานั่นเอง ต่อไปค่ะ ข้อที่ 4 ประโยคใดมีส่วนขยายประธาน ประธานคือผู้กระทำนะคะชาวนาหว่านต้นข้าวในหน้าฝนชาวนาหว่านต้นข้าวในหน้าฝนเรามาวิเคราะห์ทีละข้อเลยนะคะ ชาวนาเป็นประธานหว่านเป็นกริยาต้นข้าวเป็นส่วนขยาย โทษค่ะต้นข้าวเป็นกรรมนะคะในหน้าฝนเป็นส่วนขยายขยายอะไรเอ่ยขยายกริยาบอกให้รู้ว่าหว่านในหน้าฝน นะคะ ประโยคนี้ก็เลยมี ประธาน มีอะไรอีกลูกมี กริยา ต้นข้าวมีกรรมและ ขยายกริยา นะคะเราได้แล้ว ต่อไปเรามาดูต่อ ในข้อขอนักเรียนรีบเดินทางไปที่จุดนัดพบ นักเรียนรีบเดินทางไปที่จุดนัดพบ รีบเดินทางไป ที่จุดนะที่จุด นัดพบนะคะมีไหมเนี่ยประธานก็คือคำว่านักเรียนไม่มีส่วนขยายประธานเลยนะคะมีแต่ อะไรลูกมีแต่ผู้กระทำและการกระทำนะคะไม่มีส่วนขยายคอควายแม่ของปลาขายน้ำเต้าหู้ที่ตลาดสด แม่เป็นประธานของปลาเป็นอะไรเอ่ยเป็นส่วนขยายคำว่าแม่บอกให้รู้ว่าคนนี้คือแม่ของปลาขายเป็นคำกริยาเต้าหู้เป็นน้ำเต้าหู้เป็นกรรมนะคะต่อไป ที่ตลาดสด ขายที่ไหนขายที่ตลาดสดนะคะ แต่ข้อนี้นะคะแต่ข้อนี้ คำว่าของปลาเป็นส่วนขยายอะไรลูกเป็นส่วนขยายประธานนะคะ ของปลา ขยายประธานประธานคืออะไรลูก คือแม่ เอาโทษปลาแม่แล้วพี่หนู พูดไปด้วยเขียนไปด้วยประ ขยายประธานนะคะแสดงว่าตอบข้อ ควาย งงูไม่มีนะคะต้นข้าวก็เป็นประธานชอบกินเป็นกริยาปลาเป็นกรรมนะคะนึ่งมะนาวก็ปลานึ่งมะนาวก็เป็นไงคะลูกนึ่งมะนาวก็เป็นส่วนขยายคำว่าปลานะคะไม่มีส่วนขยายประธานค่ะ ต่อไปค่ะข้อที่ 5 ประโยคใดมีส่วนขยายกรรมกรรมคือผู้ถูกกระทำนะคะพี่กล้วยกลัวค้างคาวมากที่สุดนะคะพี่กล้วยเป็นอะไรเอ่ยพี่กล้วยเป็นประธานกลัวเป็นกริยาค้างคาวเป็นกรรมมากที่สุดเป็น ส่วนขยายกลัวก็เป็น ขยายอะไรลูกขยายกริยา ขอไข่ค่ะผู้ใหญ่บ้านออกไปประชุมที่อำเภอ ผู้ใหญ่บ้านออกไปประชุมที่อำเภอส่วนนี้ไม่มีกรรมนะคะออกไปประชุมที่อำเภอนะคะ ต่อไปผู้หญิงบนเวทีจะตักบาตรทุกวันพระ เรามาดูกันค่ะผู้หญิงเป็นประธานบนเวทีเป็นส่วนขยายผู้หญิง จะตักบาตร ทุกวันพระ จะตักบาตรทุกวัน นะคะ ตักบาตรทุกวันพระนะคะ แสดงว่ามีไหมลูกมีส่วนขยายกรรมไหม ตักบาตรทุกวันพระไม่มีค่ะเพราะว่าทุกวันพระไปขยายส่วนแสดงหรือส่วนกริยานั่นเอง ชมพู่ทำการบ้านวิชาภาษาไทยเสร็จแล้วเราก็จะแยก ส่วนของประธานคือชมพู่ ทำเป็นส่วนของกริยา การบ้านเป็นอะไรลูกเป็นกรรมการบ้านอะไรเอ่ยวิชาภาษาไทยก็เป็นส่วนขยายกรรมคือคำว่าการบ้านแล้วเสร็จแล้วล่ะเสร็จแล้วก็เป็นส่วนขยายคำว่าทำนะคะซึ่งเป็นคำกริยา แสดงว่ามีส่วนขยายกรรมนะคะก็ตอบข้ององูเพราะว่าคำว่าวิชาภาษาไทย ไปขยายคำว่าการบ้านซึ่งเป็นกรรมนั่นเองค่ะ ข้อที่ 6 ค่ะข้อใดไม่มีส่วนขยายคำกริยา ข้อใดไม่มีส่วนขยายคำกริยา เรามาดูกันนะคะก็ลุงอำพลทำบะหมี่หมูแดงอร่อยมากมาแยกคำกันค่ะ ลุง อำพลนะคะเป็นประธานทำเป็นกริยา มีบะหมี่เป็นกรรมนะคะหมูแดงเป็นอะไรเอ่ยเป็นส่วนขยายกรรมอร่อยมากก็เป็นส่วนขยายคำว่าทำคือกริยาเขาบอกว่าไม่มี อันนี้มีไหมคะ มีตอบไม่ได้นะคะต่อไปขอไข่ค่ะเด็กผู้หญิงส่วนใหญ่ชอบกุหลาบสีแดง เด็กผู้หญิงเป็นประธาน ส่วนใหญ่เป็นส่วนขยายประธาน ชอบเป็นกริยา ดอกกุหลาบเป็นกรรม ไม่มีส่วนขยาย ก็ เขาบอกว่าอะไรลูก เขาบอกว่าไม่มีส่วนขยาย แสดงว่าตอบข้อขอไข่ แต่เรามาดูกันต่อในข้อคอควายนะคะ หลานๆชอบเล่นฟุตบอลกันอย่างสนุกสนาน หลานๆเป็นประธาน เล่นเป็นกริยา ฟุตบอลเป็นกรรม เล่นกัน อย่างสนุกสนาน ก็ไปขยายคำว่าเล่นคือกริยา แพรทองไปอ่านหนังสือที่ห้องสมุดเป็นประจำนะคะ แพรทองก็เป็นประธาน ไปอ่านเป็นกริยาหนังสือเป็นกรรม ที่ห้องสมุดเป็นประจำก็ขยายคำว่าไปอ่าน ซึ่งขยายกริยานะคะ ข้อกอไก่ คอควายและงองูมีหมดเลยค่ะ ส่วนขยายคำกริยานะคะ ก็เลยตอบข้อขอไข่ ต่อในข้อที่ 7 ประโยคใดมีทั้งส่วนขยายประธานและส่วนขยายกริยา สังเกตได้ดีนะคะ รอบนี้ทั้งขยาย อะไรลูก ขยายประธานและขยายกริยานะคะ เรามาดูกอไก่ค่ะ ยายเก็บมะลิในสวนหลังบ้าน ยายเป็นประธาน เก็บเป็นกริยา มะลิเป็นกรรม ในสวนหลังบ้าน เป็นส่วนขยายเก็บนะคะ มีแต่ขยายกริยา มีแต่ขยายกริยานะลูก ไม่มีขยายประธานผ่าน บัวตองทำกุญแจบ้านหลังใหม่หาย เรามาแยกคำกันอีก บัวตอง เป็นประธาน ทำเป็นกริยา กุญแจเป็นกรรม บ้าน หลังใหม่ เป็นอะไรลูก เป็นส่วนขยายกุญแจก็คือขยายกรรมนะคะ และหายเป็นไงลูก หายไปขยายคำว่าทำ นะคะ ทำหายก็เป็นบทขยายของกริยา มีแต่ขยายกริยากับกรรมนะคะ ขยาย กริยาและกรรมไม่ได้ขยายประธานนะคะ คอควายค่ะ เด็กสองคนวิ่งไล่จับตั๊กแตนหลายตัวเรามาดูกันเด็กประธาน สองคนเป็นกริยา โทษค่ะ เป็นขยายประธาน บอกให้รู้ว่ามีเด็กอยู่สองคนวิ่งไล่จับเป็นกริยา ตั๊กแตนเป็นกรรมโดนจับได้หลายตัว แสดงว่าไปขยายคำว่าวิ่งไล่จับ มีอะไรลูก มีขยาย ประธาน ขยาย อะไรลูกขยายกริยาเราเจอแล้วก็คือตอบข้อคอควายแต่เรามาวิเคราะห์ข้ององูกันด้วยกรรมการขอกาแฟเย็นอีก2แก้วเท่านั้น กรรมการก็เป็นประธานขอเป็นกริยากาแฟเป็นกรรมเย็นเย็นเป็นส่วนขยายกรรมอีก2แก้วเท่านั้นเป็นส่วนขยายการขอก็คือกริยานะคะไม่มีส่วนขยายประธานค่ะ ต่อไป ข้อที่8ข้อใดคือองค์ประกอบสำคัญของประโยค มาดูกัน องค์ประกอบสำคัญของประโยคใช่กริยาและกรรมไหมกริยาและกรรมอยู่ไหนคะลูกอยู่ใน ภาคแสดง อยู่ในภาคแสดงนะคะต่อไปขอไข่กริยาและส่วนขยายก็อยู่ใน ภาคแสดง นะคะ คอควายประธานและกริยานี่แหละถึงจะครบองค์ประกอบของประโยค เพราะประกอบไปด้วยภาคประธานและภาคแสดงภาคแสดงในที่นี้ก็คือคำกริยา อันนี้ประธานกับส่วนขยายก็จะอยู่ในภาค ประธานนะคะ เมื่อไหร่ที่มีแต่ภาคใดภาคหนึ่งเมื่อนั้นจะกลายเป็นวลีนะลูกไม่ได้เป็นประโยคค่ะ ข้อที่9ค่ะ ภาคประธานของประโยคจะประกอบด้วยอะไร กริยาและส่วนขยายใช่ไหมไม่ใช่เพราะมันเป็นส่วนของภาคแสดง ภาคประธานและส่วนขยายใช่ไหมใช่ไหมใช่แต่เรามาดูอีก กรรมและส่วนขยายใช่ไหมกรรมและส่วนขยายจะอยู่ในภาคแสดง กริยาและกรรมที่มีส่วนขยายก็อยู่ในภาคแสดงข้อนี้ก็เลยตอบข้อขอไข่นะคะประธานและส่วนขยายค่ะ ต่อไปข้อที่10ข้อสุดท้ายแล้ว การที่ประโยคจะมีกรรมมารับข้างท้ายนั้นขึ้นอยู่กับข้อใด พี่หนูพูดย้ำบ่อยมากขึ้นอยู่กับอะไรเอ่ยกริยาไหม ส่วนขยายไหม ประธานหรือเปล่าหรือข้อความโดยรวม ข้อนี้ตอบอะไรเอ่ยคะข้อนี้ก็ตอบข้อกอไก่ ถ้าประธาน พี่หนู ถ้าประธาน ผิดค่ะขอโทษถ้ากริยา ขออภัยด้วย ถ้ากริยา กรรม ไม่ต้องอะไรนะคะลูก ไม่ต้องมีกรรม เพราะว่ามันสมบูรณ์แล้ว แต่ กริยา สกรรม ต้องมีกรรมนะคะ ข้อนี้ก็เลยตอบข้อกอไก่นะลูก เรียบร้อยแล้ว เสร็จไปแล้วนะคะ10ข้อนะคะ เป็นอย่างไรบ้างเอ่ย เป็นไงบ้างคะ คะแนนสอบของเราเป็นอย่างไร ผ่านไหม และที่พี่หนูเฉลยไปลูกๆเข้าใจหรือเปล่านะคะ ให้ลูกๆทบทวนบ่อยๆนะคะ รับรองเลยว่าลูกๆจะเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ การทบทวนมีหลายอย่างให้เราสามารถได้ทำได้ เช่นดู YouTube ของพี่หนูวนๆซ้ำๆในการอธิบาย หรือนะคะดูในช่องทางอื่นๆ เช่น YouTube ช่องอื่นๆนะคะ ตอนนี้มี คลิปวิดีโอการสอนเยอะแยะมากมายนะคะ ที่เป็นสาระการเรียนรู้ให้แก่ลูกๆนะคะ เราก็จะเจอกันอีกในตอนเปิดเทอมนี้นะคะ หวังว่าลูกๆทุกคนจะดูแลสุขภาพร่างกายให้สมบูรณ์และแข็งแรงนะคะ อย่าลืมนะคะ ใส่แมสทุกครั้ง ที่ออกจากบ้าน ตอนนี้อยู่ในบ้านนะคะก็ควรที่จะใส่แมสแล้วนะคะ กลั้วน้ำมะนาว โทษค่ะ กลั้วน้ำเกลือบ่อยๆ ดื่มน้ำมะนาวอุ่นบ่อยๆนะคะ และออกกำลังกาย ทานอาหารให้ครบ 5 หมู่นะคะ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตนเองนะคะลูก ด้วยความรักและห่วงใยจากครู ผู้บริหารของโรงเรียนเรวดีพัทลุง สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ